ช่วงเวลา 19 นาฬิกาครับ มางานศพ สวดหัสนัยครับ เอาไปจะไปทางไหนเอามา ตอนนี้ชุดแรกกำลังสวดอยู่ครับชุดแรกกำลังสวด วัดป่าอัมพวันชุด2นะครับ โอ้ ลงมาฟังทิศตะวันออกตัวนี้ ครับเดี๋ยวรอ
นะครับ ครอบครัวนางพวงจันตูน นะครับ ลูกหลานพ่อเซ็งแม่ทัพอรจุล นะครับ ครอบครัวคุณดวงทองเพ็ญสันเทีย นะครับ
ครับหลังจากภารกิจสวดหัสนัยที่บ้านจานแล้วนะครับ ก็เดินทางมาที่ หมู่ 1ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ ไปก่อนรถขอตามไปน้ำเนียสัตว์ อันรถป่าครับรถป่า พระก็ขอครับเพราะว่าหนึ่งมันก็พอแซงได้อยู่ อันนี้ ช่วงหลังจากพ้นจากป่านี้ครับ เป็นคนส่องหนูครับ แต่นี่ยามมีอย่างโมโหเด้อ นะครับอันนี้ก็เหลืออีกประมาณ2 กิโลครับถึงเป้าหมายพิกัดเรา ถึงเป้าหมายพิกัดฉะนั้นเคสนี้เป็นเคสด่วนครับทุกท่าน แจ้งให้ทราบเนื่องด้วยที่คุยทาง ญาติของคนป่วยแล้วช่วงประมาณบ่าย 3 โมงนะครับกำลังรับยาเสร็จ แต่ปัญหาก็คือไม่มี รถรับส่งคนป่วยนะครับเพราะว่าคนป่วยต้องใช้เครื่องผลิตออกซิเจนด้วย นะครับ เลยสอบถามในช่วงประมาณ 18 นาฬิกา ทางญาติก็แจ้งมาก็รอรถนะครับแต่ เตรียมอุปกรณ์ไว้ที่บ้านก็มีเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ มีเครื่องผลิตออกซิเจนแล้วก็มีส่วนในการเตรียมความพร้อมรอแต่ทางพระติดธุระคือต้องไปสวดงาน พระหัสนัยที่บ้านจานก็เลยต้อง รอเวลาเสร็จจากธุระนั้นแล้วก็เดินทางมาที่ หมู่หนึ่งตำบลเสม็ดเมืองบุรีรัมย์ครับ นี่ก็อีกประมาณ จะถึงแล้วครับอดใจรอนิดหนึ่งเพราะตอนนี้เราทำงานกลางคืนครับ เหตุผลที่ต้องออกกลางคืนเพราะเป็นเคสที่มีปัญหาเรื่องปอด และใช้เครื่องผลิตออกซิเจนด้วย นะครับ ถ้าเคสที่มีปัญหาเรื่องปอดถ้านอนพื้นราบบอกตรงเลยครับโอกาสที่จะฟื้นตัวนี่ยาก แต่ถ้ามีเตียงก็มีโอกาสในการฟื้นตัวง่ายนะครับ ซอยไหนบอกเด้อพ่อพ้นเด้อ เอาตลาดนัดโอเคตลาดนัดเลยโค้งไว้ก่อน อันนี้น่าจะรถขนเข่าบ่นี่ รถขนข้าวนะครับรถขนเข่ารถขนเข่าพี่น้อง ตอนนี้เข้ามาแล้วครับในเขตบ้าน ตำบลเสม็ด หมู่หนึ่งน่าจะอยู่ฝั่งเลยโค้งตลาดนัดโค้งหนึ่งนี่นู่นโค้งสองนั่นป้อมไปอีก นู่นสุดไฟพุ่นละ ตามทาง แต่ตอนนี้ก็ชะลอไปเรื่อยๆก่อนเพราะมันเขตชุมชน แซงยากต้นไม้ข้างทางอีก เข้าเขตพื้นที่แล้วนะครับเดี๋ยวรอโอ้ได้หลายเติบอยู่ตัวนึง เต็มดำนี่มันประมาณจะกลุ่มสามบ่ นี่ป่อมสามบ่
สามองค์
ป๊าดเฮ็ดหน้าเข้าได้สามอุ้มมันจะบ่ต่ำกว่า60ไร่30ไร่ขึ้นที่เนาะ
15 ไร่กับ3เลยครับ
นี่
ครับ
ของเฮา12ไร่ปีหน้าสิบ่ได้บ่ <laughs> สัก
ได้ งามกับ3
ตรงไปตรงไปตรงไป เอาไปสายส่องหัวนะหันมาหาเฮานี่ก็นึกว่าแต่เอิ้นเฮาเด้นี่ เอ๊ะเดี๋ยวพากระจอดแล้วก็สิได้เถียงหาคนป่วยอีกเด้นี่ ขณะนี้น่าจะประมาณเวลา 20 นาฬิกานะครับ ซาเล้ง เขาเลี้ยวขวาเราเลี้ยวซ้ายครับ เขาเลี้ยวซ้าย <coughs> เขาเลยโค้งไปก่อน อ๋อ ซอยโค้งมึงมาใส่ โค้งนี่มันเข่าโค้งคักแต่มอเตอร์ไซค์ไหม ว้า มีแต่แลนแห้งๆนี่นะ โค้งไปโค้งไป โค้งไปอีกโค้งไปอีก <coughs> ใกล้ถึงยังคน
ครับ
ซอย
ข้างหน้าครับว่าเลี้ยว
เลี้ยวขวาบ่เดี๋ยวชะลอชะลอเปิดไฟเลี้ยวนี่ปบอลเสาไฟตั้งหน้า นี่ซอยนี่บ่
นี่
นี่ทั้งหน้านี่นี่อีกนิดนึง
ครับ
นี่ขวานี่ขวานี่บ่
ครับนี่เลยครับ
เอาขวาจะบอก
อันนี้ใช่ไหม
ครับครับใช่
ขวา
นี่เนาะ
ไปเลย โอ้
เอาไปลึกไหม
เข้าไปเลยครับเกือบสุดซอยนะ
สุดซอย โอ้เหยียบเล็บซะเนาะผู้เพิ่นนอนอยู่ในทางนี่ บ่ลุกสีว่ะ อ้าว เดี๋ยวสุดซอยเขาโทรหา ขวาหรือซ้าย
เบี่ยงซ้ายนิด
เบี่ยงฮะ
ไปเลย
ขวาหรือซ้าย
ไปเลยครับ
ตรงไปบ่
ครับ
เบี่ยงซ้ายนิดๆตรงไป ถึงถนนล่ะแยกซ้ายหรือขวา
ครับ ขวาครับ
ขวา ไอ้ถนนเลาะคลองนี่วะ
ผมมันถึงวัด
ฮะ ขวาไป
ถนนวัด
ไปบ่แมน
ไปเลยครับ
ขวา
ไปเลย
โอ้รองใหญ่ก็ได้ดิ
คลอง
ไปอีกไปอีก
ถึงยัง บอลหมาหลายๆบ่ <laughs>
ไปอีก
เออ
ครับอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวดูตรงบ้านที่คนหลายๆ ฮะ
ไอ้ไส้
ซ้ายก็ซ้ายก็ข้ามคลองสิ ซ้ายบ่
ถึง
ถึงไหน
ไหน
จับแมนบ่พยายตัว
เราลองโทรถามมึง จอดตรงนี้กันโทรถามเบอร์ไอ้ลงท้ายด้วย2739นี่โยมบอกมารับเนี่ยอยู่ข้างคลองประปา ถ้าไปก็นั่นพระลงทางเลยเนี่ย
2739
ลงท้ายด้วย2739
เลยโยม ตรงนี้
บ้านอยู่ตรงไหน
บ้านอยู่ตรงไหนเนี่ย
ข้างคลองประปาไหม
ไอ้ข้างโคกประปาไหมเนี่ย หน้าพญายนู้ โอ้ยหนอ
โว้ยเนาะ ลูกบองเนี่ย
เลี้ยวโจรโมกระนองนี่เริ่มเคยไปเตรียม
ฟังออกไหมเนาะบัดนี้
ก็นี่ให้พิกัดนี่มาดอลวิสุทธิ์ไปเที่ยวเทรนนี่มาดอลบอลโพงนี่
โอเคโอเค บอกผู้ใหญ่ โทรหาไผบุญใหญ่โทรหาไผ
เดี๋ยวมารับ
ผู้ใหญ่ก็อยู่บ้านคนป่วย
เออ
เดี๋ยวผมมารับ
ตอนนี้รอครับรอผู้ใหญ่ นะครับ แสดงว่าอยู่บ่ไกลดอกอยู่ข้างๆแถวนี้
ที่กัดมันมาซื้อบ้านนี้
นะ
โอ้โห
นั่นแหละก็บอกแล้วผู้ใหญ่ต้นบ่ยอมส่งพิกัดให้ไอ้บ่ ยอมหลากจุด
ลากจุด
มันอยู่ข้างคลองประปานี่คลองน้ำนี่
หรือว่ามอไซค์ทางหลัง
ฮะ
มีมอไซค์มาข้างหลัง
มีมอไซค์อยู่นี่ พม่าก็ต้อง
มาแล้วมาเกือบถึงแล้ว
กลับรถนี่บาสไปกลับรถ <laughs> ผู้ใหญ่ เออนะ
ทำให้ดูก่อน
เอ อเนี่ยเออไป ซ้ายไปถอยกันเลย เออ
ตัวแต่คำอีกว่าเพียง
ไป
หางมันพ้นนิดนึงก็มาถึงนี่เลยเนาะหางมันเนี่ย
หางมันนี่เนี่ยตัวหางมันนี่แหละ นี่แหละหางอานิสงส์ของหาง ไปโอ้ลมเย็นดีว่ะข้างนอกไปไป ไปไปไป อ๋อทางลำตรงเลยทีนี้
เพียตราลูก
เออ ตรงไปตรงไปก่อน ไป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  คุณคล่อง
อ๋อมา
ไป โอเค
มาจนสุดโลกเลยใหญ่
นี่ละหางมันเป็นยังไง หางอิสลิอยู่นี่ โอ้ยน้องหางสลิ เออ นี่หางเน่าแตร่นั่นก็ย้อนหางมันนี่แหละพ่อใหญ่ เอาแหลมๆมันลงเห็นมันถือจุดมันเนาะ
ไหนผู้ใหญ่ไปทางไหนเมื่อกี้
ไปตรงมาเลย โอ้นักเลงกำลังตั้งแก่งเลยครับ
โอ้ ตั้งเก่ง
พุ่นบนไฟพุ่นบนไฟบนผู้ใหญ่จอดถ่าย
โอ้รามง
เข้าซอย
โอ้บรรยากาศเราดูเนี่ย
เข้าต้องชิดขวาเนี่ยยังพอชิดขวาตีโค้งเข้าซ้าย
ไหนตรงไหน
ไปนั่นนู้นมอไซค์ทางหน้า นั่นแหละบนมอไซค์
ตรงเลี้ยวก็โอมาเมื่อกี้นะ ในข้างหน้า
นี่นะหลังนี่ละวัน อ๋อหลังนี่เลยนี่ ได้เดี๋ยวก็จอดเทียบนี่ก็ได้
จอดเทียบ
เอารถมอไซค์ออกได้จอดแอบก็ได้เดี๋ยวเข็นเขาก็ได้อยู่
จอดเทียบมั้ง
จะ ได้สติ๊กเข่าไปเลยก็ได้เข้าไปเลยยกป้อมฮะ พร้อมทางมันชัน
เดี๋ยวออกไอ้ทางนู้นถอยได้ไหมถอยออกมา
บ่ได้ไป มันชัน นั่นแหละเอารถมอเตอร์ไซค์ออกเดี๋ยวแอบ ครับเดี๋ยวถอยหลังเอา บอกมันลงมันเนิ่นสั้นมันสั้น ดากคึกเลย ไป
จอดเทียบนี่เลย
เทียบนี่แหละไป โอเคไปอีกตรงไป อีก
โชเฟอร์ให้พระอาจารย์ ได้ครับขึ้นนี่ขึ้นได้ไหมครับ ไม่ได้ งั้นต้องถอยกลับ
ขึ้นได้ดอกขากลับไปได้อยู่เฉียงเฉียงเอา
เชียงใช่ ได้เลยครับ มีน้ำมีอะไรมาเตรียมขวดน้ำ ไม่พระอาจารย์เตรียมน้ำมาแล้ว บัตรประชาชนบอก บัตรประชาชนตาบัตรประชาชนใจโรงศึกษา เตียงยืม เดี๋ยวพระอาจารย์จะทำธุระของท่านให้เสร็จแป๊บเดียว
มียางไหมเอายางมารัด ยางวงเราเนี่ยนะ เอายางวงมา รัดเลยจะได้เอาขึ้นเตียง อาจจะบอก ถ้านอนหลับๆนานๆจะต้องดูเสลด ถ้าว่ามีเตียงเนี่ยเตียงก็หนักเลย ครับ ช่วยคนไข้ มีแล้วมีเครื่องดูดเสลดของเราเมื่อกี้
เอาเลย
มีเนาะ
ใช่ วัดป่า ไม่มีโบสถ์ไม่มีอะไร แต่ เปลี่ยนชื่อ วัดป่า
เอาเพื่อให้
ว่า เขียนเลยเขียนเลยใจเขียนเลย มันจะมีกรอกให้กรอกอ่ะ คนยื้อคนป่วย
โอเค เสร็จจะเป็นลูกโลก เอาเชือกมัดไปขันเตียงเดี๋ยวแกจะดึงสาย ตาเด้อ เดี๋ยวแกจะดึงสาย
ปักไหม
โยมมีปลั๊กอีกไหม
ตาเมียนะ
มีปลั๊กไหมโยม มีปลั๊กไฟก่อน
ตัวนี้เยี่ยมตัวนี้
อ๋อใช่
ตาเด้อ
หาปลั๊กไฟมาใส่ ก่อนเอามาก่อนโยม
แกสงสัยแกไปขาย
แกดึงสาย
ใส่บอลลม
ปลั๊กไหนครับ ใช้ได้อยู่ โอ้โอ้โอ้มือต่อมาเลยตีโอ้ยเลย กำลังเอาเยอะ
ได้รับสินเด้อตารับสินเด้อ รับสินเด้อ
ไหน
เอา
ไหนไปใจไปใจ เตรียมน้ำมาเตรียมน้ำมา
ตาแกอยู่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กลับไป โอ้ผู้ใหญ่เด้อมีรถไปหลับ
ที่ลืมนะเตียงนี้ก็ดูเตียงโดนตะวันนะ มือมืออยู่
ปันหัว
รู้ที่โค้ดเลยรู้
เรียกว่าเจ็บ เตียงออกมาเลยบ่
ได้ครับได้
ได้เอาออกมา
ได้มา เตียง นี่มาเลยนี่หนึ่งสอง
ไปใส่เตียงยาว
พอ เปะเตียงนั่นเลย
เอาเตียงมาไป
เปะเลยเปะเลย ดึงหัวผ้านี่ใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
ขยับเครื่อง
ยกเครื่อง
ขยับเครื่องนิดหน่อยผู้ใหญ่
ถึงไหม
ขยับเครื่องหน่อยเครื่อง
ได้
ขยับเครื่องไว้อีก
ช่วยกันครับช่วยกัน
จับต่ำๆโยมจับใกล้ๆ จับต่ำๆพระ
หมอนหมอนหมอน
หัวเตียงขึ้นเลย
ลงลงลง
เอาหัวเตียงขึ้น
ดึงลง
พอก่อน พอก่อนโยมพอก่อนเดี๋ยวเตียงเขาก่อน
นี่โยกเลยครับที่นี่โยก ยกไปไหน
ยกมาเลยก็ได้อ่ะ
ไปก่อน ได้ยินดึงสโลทอง บอกมัน บอกเลยด้วย